ม.3 อยู่ในตรีโกณแต่จริงๆแตกแรงเขายังไม่เรียนไม่สอนหรอกแต่ถ้าเป็นข้อสอบแข่งขันจำเป็นต้องรู้ แล้วนี้ใช้บ่อยเลยปิดมุมได้ cos เปิดมุมได้ไซน์ อันนี้ตรงนี้ r ปิดมุมตรงนี้เข้ามาก็เป็น r อะไร ตรงนี้ระยะนี้นะ ตรงนี้ก็เป็น r cos 30 คราวนี้นักเรียนต้องจำได้นะไซน์30เท่าไหร่ ไซน์30ได้1ส่วน2 cos 30 cos 30มีค่าเท่ากับไซน์60 รูท3ส่วน2ถ้าใครยังไม่รู้จดไปก่อนแต่ถ้าใครเรียนตรีโกณแล้วต้องรู้ นะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะเห็นเลยครับ r sin 30ก็คือ1ส่วน 2 r r cos 30ก็คือรูท3ส่วน 2r แล้วตรงนี้คูณ2เข้าไปเพราะมี2ข้างใช่ป่ะ นะเพราะฉะนั้นสรุปแล้วคือจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะคือรูท 3r cos 30รูท3ส่วน2แต่คูณ2เข้าไปเป็นรูท 3r ตรงนี้ได้ r ส่วน2หรือ1ส่วน 2r เพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้ก็คือ1ส่วน2คูณฐานฐานคือรูท 3r คูณสูงสูงคือ1ส่วน 2r เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ได้แล้วครับ2เท่าของ1ส่วน3พาย r กำลัง2ลบ รูท3ส่วน 4r กำลัง2อ่ะนักเรียนดู หลายคนบอกอุ๊ย คุณสูตรนี้เหมือนสามเหลี่ยมอะไรเลย ด้านเท่านักเรียนครับลองตัดตรงนี้นะครับแล้วเอาข้างนี้นะครับไปโปะข้างบนใช่สามเหลี่ยมด้านเท่าไหม นึกออกไหม ถ้านักเรียนตัดตรงนี้เอามาโปะทางนี้ รูปนี้เป็นสามเหลี่ยมอะไร ด้านเท่าป่ะ ใช่ไหมอันนี้เอามาโปะตรงนี้ ใช่ไหมเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่านั่นเอง นะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะได้ภาพออกมาเลยนะครับเอา2คูณเข้าไปกลายเป็นอะไร เอา2คูณเข้าไปนะก็จะกลายเป็น เท่าไหร่ครับ อันนี้กระจายเข้าไปกลายเป็น2พาย r กำลัง2นะ ตัวนี้ส่วน3นะฮะ เอาไปหาคอรนอดีกว่าคอรนอ เดี๋ยว เอา2ไว้ข้างนอกก่อน ตรงนี้4กับ3คอรนอได้12เอา4คูณไขว้ก็เป็น4เอา3คูณไขว้ก็3รูท3นะ12ตัด12เหลือ6 7 ตอบข้อไหน ดูเร็วดูเร็วข้อไหน ขอไข่ เห็นภาพป่ะครับข้อ7ตอบขอไข่ ได้ไหมดูออกไหมเนี่ยขอไข่ นะครับ ต่อไปข้อ8โอ้โหข้อนี้ต้องบอกเลยครับว่า ยาก กว่าทุกข้อที่ผ่านมาก็ว่าได้ นะอ้าวลองลงมือครับข้อ8ข้อ7นี่ก็ ดีมากนะนักเรียนลองกลับไปทบทวนซ้ำอีกสักรอบหนึ่งนะฮะวิธีคิด ข้อ8นะข้อนี้ต้องบอกว่ายากและข้อสอบหน้านำมาออกอีก เขาต้องการหาพื้นที่แรงเงา x นักเรียนครับผมขอเสริมตรงนี้นิดนึงตรงนี้คือ y คำถามแรก นักเรียนว่า x กับ y เท่ากันหรือเปล่า นักเรียนว่า x กับ y เท่ากันหรือเปล่า เท่าไม่เท่า เท่าไหม เนี่ยนักเรียนว่าตรงที่เป็น x กับตรงที่เป็น y เนี่ยนักเรียนว่าเท่ากันไหม ข้อนี้ถ้าเกิดนักเรียนรู้หลักตรงนี้ถึงจะง่ายนะถ้าไม่รู้จะยากกว่านี้ เท่ากันครับ ทำไมมันถึงเท่าล่ะจำไว้เลยนะตรงนี้เนี่ยวันหลังเจออีกตอบเลยนะว่าเท่ากันนะ นักเรียนดูนี่ ดูนะ ถ้านักเรียนเอาตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลาง ตรงนี้1ตรงนี้1ตรงนี้2ตรงนี้จุดศูนย์กลางนี่1นี่2ตรงนี้คือเศษ1 4วงกลมนะครับ รัศมี2อ้าวพื้นที่เท่าไหร่ครับ พื้นที่คือพาย r กำลัง2แล้วหาอะไร หาร4ในขณะที่ตรงนี้คือครึ่งวงกลม แล้วก็ตรงนี้คือครึ่งวงกลมรัศมี1ตรงนี้คือพาย1กำลัง2แล้วหาร2ตรงนี้ก็คือ1ส่วน2พาย1กำลัง2นักเรียนเห็นไหมว่าพื้นที่ตรงนี้ทำไมกัน เท่าไม่เท่าช่วยดูหน่อย เท่าไหม เท่าไหม เท่ากันใช่ไหม เนี่ยลองบวกกันดูเท่าตัวนี้ป่ะ เท่า ถ้ามันเท่ากันหมายความว่าไง นักเรียนสังเกตสิ ตรงนี้คือส่วนที่มันทับกันใช่เปล่า2ครั้ง ไอ้ที่ y เนี่ยมันคือพื้นที่ทับกัน2ครั้งใช่ไหม ถ้านักเรียนเอาออกมาครั้งหนึ่งแล้วมาแปะที่ x มันจะได้รูปนี้ถูกไหม จากเงื่อนไขนี้แสดงว่าส่วนที่เป็น x กับส่วนที่เป็น y ทำไมกัน เท่ากัน เพราะฉะนั้นพื้นที่ x เท่ากับพื้นที่ y ถ้านักเรียนรู้ว่าเท่ากันง่ายแล้วครับ ถ้านักเรียนรู้ว่ามันเท่ากันนี่ง่ายแล้วครับ ทำไงอ่ะทำงี้สิ ตรงนี้1ตรงนี้1สังเกตนะฮะ ถ้านักเรียนรู้ว่ามันเท่ากันนะฮะ ภาพที่เกิดจะเป็นอย่างนี้ นักเรียนสังเกตนะครับถ้านักเรียนลากตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็ลากตรงนี้มา แล้วก็คือตรงนี้ ที่แรงเงาตรงนี้ มันคืออะไรของตรงนี้ ครึ่งหนึ่งใช่ไหม ใช่ป่ะ ที่แรงเงาตรงนี้เป็นครึ่งหนึ่งของตรง y ใช่ไหม ก็คือพูดง่ายๆ y เป็น2เท่าของตรงนี้ เพราะฉะนั้นพื้นที่ y ก็คือ2เท่าของอะไรอ่ะ2เท่าของเศษ1ส่วน4วงกลม ลบ สามเหลี่ยมตรงนี้ออก ใช่ไหมเศษ1 4วงเอาแค่นี้เอาลบนี้ออกเศษ1 4วงกลมลบสามเหลี่ยมออกก็คือพื้นที่แรงเงาใช่ไหมถ้า2เท่าก็คือตัว y เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้ทันทีคือ2คูณด้วยเศษ1 4วงกลมสูตรว่าอะไร เศษ4วงกลมสูตรว่าอะไร เศษ1 4วงกลมสูตรว่าอะไรเร็ว ก็คือ1ส่วน4พาย r คือ1กำลัง2ลบตัวนี้1ตัวนี้1 1ส่วน2คูณฐานคูณสูง เอา2กระจายเข้าไปเลย ก็จะได้ออกมาเป็นพายส่วน2ลบ1จบตอบข้ออะไรครับ พายส่วน2ลบ1ครับคำตอบข้อนี้ พายส่วน2ลบ1ตอบช้อยไหนครับ ช้อยขอไข่ ข้อนี้ถือว่ายากนะและนักเรียนทำได้น้อยมากถ้าใครไม่รู้หลักนี่เสร็จเลย เคยรู้มาก่อนไหมว่า x กับ y เท่ากันดูออกเปล่า ทำได้ไหม โอเคป่ะ กลับไปดูซ้ำนะข้อนี้น่าสนใจมากนะ ถ้ารู้ว่า x กับ y เท่ากันนี่จบเลยนะข้อสอบข้อนี้เคยออกมาครั้งหนึ่ง ให้หาอัตราส่วน x ต่อ y ตอบทันทีเลย1ต่อ1ให้หาอัตราส่วน x ต่อ y ตอบ1ต่อ1เคยออกข้อสอบของเตรียมอุดมมาแล้ว เขาลอกข้อนี้มาเลยฮะเพียงแต่ว่าแทนที่จะถามว่า x เท่าไหร่ y เท่าไหร่ถาม x ต่อ y ตอบ1ต่อ1ก็คือพิสูจน์ว่ามันเท่ากันนั่นเอง ต่อไปข้อ9โอ้โหข้อนี้ก็แจ๋ว ข้อ 9 ครับนักเรียนดู เขาบอกว่ามีสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ แล้วก็มีรูปคล้ายๆกับกลีบของใบไม้สี่กลีบ ให้หาพื้นที่แรงเงา ทำไง ดู นักเรียน ถ้าผมหาแค่ส่วนนี้ก่อน คูณอะไรถึงจะได้คำตอบ ดูออกไหม ที่ตรงเนี้ยที่ผมแรงเอาตรงเนี้ยมันเป็นอะไรของทั้งหมดที่เขาวาดไหม เป็นเท่าไหร่ของทั้งหมดเร็ว เป็นอะไร เป็น1 ใน 8ใช่เปล่า ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าผมหาส่วนที่แรงเอาตรงนี้ได้คูณ8จบยัง จบเลยเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ8เท่าของ ตรงนี้ผมนี้เอาออกก่อนนะ อันนี้ก็คือ1/4ของวงกลม ลบสามเหลี่ยมออก วงกลมเนี่ยจากด้านนี้ถึงด้านนี้มัน 2a ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเอาครึ่งเดียวตรงนี้คือ a ตรงนี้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  a เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือ8วงเล็บ1/4พาย a กำลัง2ลบ1/2คูณ a คูณ a จบตอบเท่าไหร่ครับ ตรงนี้นักเรียนก็จะได้นะฮะ เอา8คูณเข้าไปเลยนะเป็น2พาย a กำลัง2ลบ 4a กำลัง2ข้อไหนเอ่ย ตอบนี้เลยจบเขาให้เติมคำนะฮะตอบข้อนี้เลยเสร็จ เข้าใจวิธีหาไหม จริงๆแล้วข้อ9เนี่ยมันจะไปคล้ายๆกับข้อ8เมื่อกี้นี้เหมือนกัน เพียงแต่ว่าข้อ9เนี่ยได้เท่าไหร่ได้กลีบนี่ครึ่งกลีบนี้เสร็จคูณ8เห็นภาพเปล่า โอเคต่อไปข้อ10ข้อ10ดู ข้อนี้น่าสนใจ ดูนะครับ เขาบอกว่ามีสี่เหลี่ยมจัตุรัส ด้านนี้ด้านละ y ส่วนตรงนี้คือ x เขาบอกว่าพื้นที่สี่เหลี่ยมเล็ก เป็น1 ใน 3ของสี่เหลี่ยมใหญ่ สี่เหลี่ยมเล็กนะเป็น1 ใน 3ของสี่เหลี่ยมใหญ่อ้าวสี่เหลี่ยมเล็กคืออะไร ด้านนี้ y ด้านนี้ y เพราะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือ y กำลังสอง เท่ากับ1 ใน 3ของสี่เหลี่ยมใหญ่ด้านนี้คือ x บวก y ถูกป่ะครับด้านนี้ก็ x บวก y ก็เป็น x บวก y กำลังสอง ก็คือด้านคูณด้านนั่นเองหรือด้านกำลังสองนั่นเอง กระจายเลยครับ ได้ y กำลังสองเท่าคูณ3เอา3เข้าไปคูณนะเท่ากับ x กำลังสองบวก 2xy บวก y กำลังสอง โจทย์ต้องการหาอะไรครับ โจทย์ต้องการหา y ต่อ x เอา x กำลังสองหารตลอดครับนักเรียน นักเรียนเอา x กำลังสองหารตลอดครับ เอาล่ะครับ เมื่อนักเรียนเอา x กำลังสองหารตลอดดูสมการนะครับดู นี่ตัวนี้กับตัวนี้เหมือนกันหรือเปล่าเหมือนกันย้ายมาปั๊บเหลืออะไร นี่1นี่3 3ลบ1เหลือ ได้2วงเล็บ y ต่อ x ทั้งหมดกำลังสอง ตรงนี้เป็นบวกย้ายข้างไปเป็นลบลบด้วย2วงเล็บ y ส่วน x นี่ตัดกันเหลือ1ย้ายข้างไปเป็นลบ1พูดง่ายๆก็คือตอนนี้เนี่ยนักเรียนก็หา y ต่อ x ได้แล้วครับ ใช้สูตร จำสูตรได้ไหม ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ0หาคำตอบ x เท่ากับอะไร ลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ 4ac ส่วน 2a นะ อันนี้ต้องเรียนม.3 ก่อนถึงทำได้นะ ถ้าใครไม่เคยเรียนไม่เป็นไร เราก็รู้เลย a ตอนนี้คือ2 b คือลบ2 c คือลบ1เพราะฉะนั้นคำตอบตรงนี้ก็คือ y ต่อ x นะก็จะเท่ากับ ลบ b ก็คือลบของลบ2ได้2บวกลบ square root b กำลัง2ก็คือลบ2กำลัง2ได้4ลบ 4a คือ2 c คือลบ1ส่วน 2a ก็คือ4เพราะฉะนั้น y ต่อ x ข้อนี้ออกมาแล้วครับได้2บวกลบรูท10เท่าไหร่เอ่ย12ส่วน4นะก็เป็น1บวกรูท3ส่วน2กับ1ลบรูท3ส่วน2คราวนี้นักเรียนดูเนื่องจากว่า x กับ y เป็นบวกเสมอคำตอบข้อนี้เลยต้องเป็นอะไร เป็นบวกตัวนี้เป็นบวกเป็นลบ1ลบรูท3เป็นบวกลบ เป็นลบใช้ได้ไหม ไม่ได้เพราะรูท3มัน 1.7 ใช่ป่ะ ตัดทิ้ง เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็เหลือกี่ตัว ตัวเดียว คำตอบข้อนี้คือ1บวกรูท3ส่วน2ข้อนี้ค่อนข้างยากนะฮะต้องเรียนม.3 ถึงทำได้นะครับนะต้องค่อนข้างยากนิดหนึ่งโอเคเป็นว่าจบในเรื่องของการวัดครับสวัสดีครับ